สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับผม อยู่กับช่อง ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ หรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้ ทำอะไรดีอะ ใส่สายพานกันดีกว่า <laughs> ใส่สายพาน ฟอร์ดเฟียสต้านะ ฟอร์ดเฟียสต้า 1.5 1.6 ถอดเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องนะครับ อันนี้ผมใส่แล้วนะ แต่นึกได้ ก็เลย ทำคลิปดีกว่า เผื่อมีประโยชน์กับแบบ พี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนเองนะฮะ แล้วก็ ช่างที่จะเปลี่ยนนะครับ แต่อาจจะมีเครื่องมือพิเศษ หรือว่ามีวิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม แต่วันนี้ อันนี้แบบของผมเลยนะ เอากันแบบบ้านๆเลย ไม่ต้อง ใช้เครื่องมือพิเศษอะไรมากนะครับ แค่มีแค่ไอเนี้ยครับ อะไรเอ่ยต้องแวง ใครน้อโทรมานี่ มาต่อ <laughs> กี่สายเข้าครับ นี่ครับ เนี่ยฮะเล่นเงี้ยครับง่ายๆฮะ ประแจถอดล้อนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนสายพานเนี่ย คือสายพานเราก็ต้องใช้เป็นของแท้นะครับ ไอของแบบเทียบเบอร์ใส่ง่ายๆนั่นน่ะมันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ ของแท้หรือว่าเกรดเดียวกันเลยนะฮะ อันนี้ก็จะใช้ของอันนี้ฮะเกรดครับ เบต้ามันจะตึงมากเลยนะฮะ แต่ถ้าของแท้มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าแท้ๆเลยก็จะนี่เลยครับโฟโมคู่ นี่ครับ จะเป็นแนวนี้เลยนะฮะ แต่อันนี้มันเสียครับ มันโดน แบบนี้นะครับ เป็นรถอุบัติเหตุนะฮะ ก็ เล่นกันแบบบ้านๆเลยครับง่ายๆ อันดับแรกนะครับ สมมุติว่าสายพานอันนี้ยังเป็นเส้นเก่าอยู่ นะเป็นเส้นเก่าอยู่ เวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เอากันแบบบ้านๆเลยฮะ ถ้าตัวรถมันจะแคบสักหน่อยนะ อันดับแรกเลยนะครับ คลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ เบอร์15นะฮะ คลายออกไม่ต้องเยอะครับ คลายออกมาสักประมาณเซนครึ่งประมาณนั้นนะครับ ให้เยอะที่สุดอะแต่อย่าให้หลุดนะ แล้วก็ อันดับที่2คลายน็อตตัวนี้ออกแฮะ คลายน็อตตัวนี้ออก แต่ยังไม่ต้องให้หลุดก็ได้ ยังไม่หลุด อันดับที่3ใช้ลูกบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์6แต่หัวตัวนี้มันจะเป็นดอกจอกนะเป็นจำปา แล้วก็ตีเข้าไปอย่างเงี้ยเลยใส่เบอร์6ตีเข้าไปเลยปัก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 นี่ แน่นๆยิ่งดีครับให้ลึกๆเลยก็ได้เวลาออกมันก็โยกๆออกเลย แล้วก็คลายปึ๊บ คลายให้มันหมุนออกมาทั้งแกนเลยนะครับแต่คลายตัวนี้ก่อนนะ คลายตัวนี้ให้หลวมก่อนเบอร์15เนี่ยคลายให้หลวมก่อนแล้วก็ตามมาด้วยคลายตัวนี้ พอคลายตัวนี้หลวมเสร็จปุ๊บ นิดหน่อยก็คลายตัวนี้ออกครับ คลายออกเลยนะ แล้วก็เอามาใส่กับ ประแจนี้นะครับ ของผมจะหันท่านี้นะหันออกนะพาดเข้าไปอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันจะมีอุปกรณ์เครื่องมือพิเศษใส่สายพานครับมันจะง่ายมากเลยมันเหวี่ยงเข้าเลย เนี่ยเราก็เสียบสายไปอย่างงี้ปุ๊บ เสียบไปแล้วนะ เราก็งัดเลยครับ เนี่ยมันเลยสักหน่อยหนึ่ง งัดนะครับเนี่ยงัดปุ๊บ นี่งัดพอมันหลวมงัดแล้วพอมันหลวมก็คลายนี้ออก คลาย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  คลายออกนะครับ นี่ฮะเราก็เก่งๆฝืนไว้ครับอีกมือก็จับโทรศัพท์จับประแจด้วยครับแล้วก็คลายออก แล้วก็เอาหลุดแล้วครับพอหลุดปุ๊บ พอหลุดนะ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับมันจะหัวตกงี้ แต่ถ้าอยู่ในรถจริงๆนี่มันจะแคบนิดนึงนะ เวลาเปลี่ยนง่ายๆก็คือ ฟอร์ด เฟียสต้า เนี่ยให้ถอดไฟหน้าออกก่อนนะครับมันจะโล่งเลยถ้าถอดไฟหน้าออกถ้าใครไม่ถอดไฟหน้ามันจะแคบมากเลยนะครับ ไฟหน้า ฟอร์ด เฟียสต้า ถอดง่ายมาก น็อต2ตัวด้านบนบังโคลนแล้วก็ด้านหน้าตรงหน้ากระจังนะครับแล้วก็ถอดปลั๊ก แค่นั้นนะครับเขาทำมาเพื่อให้ถอดได้ง่ายๆเลยนะครับ ฟอร์ด เฟียสต้า นี่ ไฟจะถอดง่ายนะฮะ แล้วก็เราก็ล้วงแล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงออกปุ๊บ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บ เอาออกไปเอาอันใหม่มาใส่ พออันใหม่มาแล้วก็คล้องเข้าไปอย่างเงี้ย คล้องเข้าไปนะครับ คล้องปึ๊บปึ๊บแฟบ เรียบร้อย สมมุติอันใหม่ใส่เข้าไปแล้วมันก็อยู่ท่านี้ฮะตัวนี้เราไม่ได้เอาออกนะครับ คลายให้มันหลวมที่สุดนะฮะคลายให้มันหลวมเยอะๆหัวมันจะได้ตกลงมานะหัวมันจะได้ทิ่มลงมาเนี่ย เพราะของใหม่เนี่ยมันจะดูเหมือนสั้นนะครับ เนี่ยพอของใหม่เนี่ยมันจะอยู่ท่านี้เลยเห็นไหมถ้าเรายังไม่ได้งัดเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลย นี่นะครับ ของเก่าก็อยู่ประมาณนี้ครับถ้ามันของเก่านี่สายพานจะแข็งเลย ทีนี้เราก็ทำย้อนครับ นี่นะ ถ้าเราใส่แบบเป็นท่านี้นะถ้าเราใส่แบบจับเงี้ยเวลาเรายกมันจะกลายเป็นง้างออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป พับ พับ นี่ฮะมันจะกดอย่างนี้นะครับ พอหาไอ้ที่มันใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยว <laughs> ไม่ถนัดเลยนี่ครับ นี่ฮะ งัดแล้วเราก็ งัดขึ้นไป เนี่ยครับงัดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยให้ปลายน็อตมันจะโผล่เข้าไปหน่อยนะ พองัดขึ้นไปปุ๊บปลายน็อตมันเข้าแล้วปุ๊บ ก็ เอาตัวยาว เนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ยกค้างไว้นะครับแล้วก็ขัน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  ขัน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 เข้าไปเอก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 โอ้โหโคตรเมื่อยเลย <laughs> เนี่ยครับ พอมันขันแล้วพอมันเข้าแล้ว เราก็ปล่อยก็ได้นะครับแล้วก็ไขเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราปล่อยมือก็ได้ไขครับเพราะว่ามันดึงเข้าเกลียวไปแล้วนะแต่ถ้าเรากลัวมันเกลียวมันเสีย มันมีปัญหาเราก็ยกคาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ขัน ขันเข้าไปขันเข้าไป ประแจไม่ให้ความร่วมมือแหละ เนี่ยขันเข้าไปขันเข้าไป มันไม่ให้ความร่วมมือครับ เมื่อไหร่มันจะสุดสักที <laughs> เนี่ยพอแกนมันสุดแล้วปุ๊บ เราก็เอาออก นี่ พอออกเสร็จ แล้วก็เอาเบอร์15นะครับ ไขน็อตตัวนี้นะ แล้วก็ยกก่อน เพื่อเราจะได้ไขอีกตัวง่ายๆครับยกให้สุดเลยแล้วก็ ให้มันยันเลยนะแล้วเราก็ขันเข้าล็อกตัวนี้ไว้ก่อน นี่ล็อกไว้เราล็อกเสร็จปุ๊บ เราก็ปล่อยตัวนี้ออกเลย ดึงออกมาปึ๊บ เราก็เอาน็อต ของมันเนี่ยนะครับใส่คืนเข้าไปมันก็จะใส่ง่ายฮะ ถ้าเราล็อกตัวนี้แน่นแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ง่ายแล้ว สายพานก็จะตึงพอดีนะครับ ถ้าเป็นของเทียมนะฮะเวลาเราใส่มันง่ายครับ แต่เวลาเราใช้มันใช้ไม่ได้นะครับมันจะร้อง แบบเสียดสีเอียดเอียดเอียด ดังเลยนะฮะ ตัวนี้เราไขเข้าไปนะครับ ไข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 เฮ้ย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 แต่ถ้าอยู่ในรถมันก็ทำได้นะครับก็มีพื้นที่อยู่พอดีเลย แต่ยังไม่อย่าเพิ่งแน่นนะเราก็มาไขตัวนี้แต่ตัวเนี้ยจะพื้นที่จะจำกัดนะครับ อาจจะเป็นประแจแหวนหรือว่าเป็นบล็อกสั้นนะฮะ แล้วแต่เรานะครับ แต่อยู่ข้างนอกไงมันก็ง่ายครับมันไม่เหมือนทำในรถทำในรถจะยากกว่านะครับ นี่ครับขันเข้าไปไม่ต้องกลัวรูดครับเพราะว่าเราคลายออกมา ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับเพราะน็อตมันยาวนะครับข้างในเนี่ยน็อตยาว ขันปุ๊บ ทีนี้เราก็อัดเลยสแลบ มีปอนก็ปื๊ดแก๊กแหม <laughs> ปอนปาก แล้วก็มาขันตัวนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้มันแน่นแล้ว ขันเข้าอีกหน่อย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ สายพานหน้าเครื่อง ฟอร์ด เฟียสต้า 1.5 1.6 ไม่ยากครับ สายพานของมันนี่มันจะตึงมากเลยนะ ใส่เข้าไปนี่จะตึงแบบสุดๆแต่มันยืดมันก็ยืดได้นะสายพานใหม่ๆมันยืดตัวได้ เดี๋ยวเวลาใช้งานมันก็จะเริ่มเข้าที่พอใช้ไปนานๆ เวลาของแท้เนี่ยนะของแท้ถ้าของแท้ๆเลยนะ มันจะคล้ายๆเนี่ยมันจะเป็นผ้าอย่างนี้นะ มันใช้จนแบบว่ามันแตกอะครับเนี่ยสายพานพวกเนี้ย ถ้าของแท้นี่ทนมากเลยนะครับของแท้คุ้มกับราคานะครับของแท้ ไม่แพงด้วยนะครับถ้าของแท้จริงผมว่ามันก็ไม่แพงนะถ้าเรียกแลกกับความคุ้มค่านะครับของแท้นะฮะเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับ ใช้กันจนแบบหลังเนี่ยสายพานเป็นสีน้ำตาลข้างในนี่ เนี่ยด้านในเนี่ยถ้าเรามองอย่างเงี้ย หรือว่าเรามองเห็นแบบเนี้ย เนี่ยครับถ้ามันไม่แตกนะครับถ้ามันไม่แตกมันยังเรียบดีอยู่ยังนิ่มอยู่ก็ยังใช้ได้นะ แต่ถ้ามันเริ่มแตกเป็น มันแยกชิ้นแล้วนะครับแล้วก็หลังนี่เริ่มเป็นสีน้ำตาลหรือว่ามันด้านแล้วอ่ะ ก็เปลี่ยนใหม่ครับ สายพานเส้นหนึ่ง ของแท้คุ้มกับการใช้งานนะครับผม ถ้าเป็นพวก มิซูโบชิ เราเทียบเบอร์เอามาใส่นี่ใส่ได้นะใส่ง่าย เอามาขัดแล้วก็ใส่ง่ายแต่สายพานจะช้ำนะครับแล้วก็ยืดง่าย แต่สายพานพวกนี้โอ้ใช้นานครับ นะฮะถ้าเป็นของแท้นะ ถ้าเป็นของแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 6PK 1037 นะฮะ ความยาวสายพานอันนี้ 6PK นี่จะเป็นจำนวนร่องนะครับ6ร่อง แต่ PK ผมจำไม่ได้แล้วครับ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นความยาวของสายพานรอบวงนะครับเส้นรอบวงนะครับทั้งหมดนะครับถ้าเราตัด ออกแล้วก็กางให้มันตรงนะฮะแล้วเราก็เอาตลับเมตรดึงก็จะเป็นประมาณเลขตัวนี้ครับ 1037 เนี่ยครับ ขาดหมดแล้ว ตัวนี้เดี๋ยว เจ้าของจะมารับไปประกอบแล้วนะฮะตอนแรกจะเอามาให้ ทีแรกเอามาให้ทำเสร็จ จะเอาไปประกอบเอง แล้วก็ จะเอามาให้ผมประกอบอีกแล้วแล้ววันนี้เดี๋ยวลุงไปประกอบเองดีกว่าเห็นแกไม่ว่าง <laughs> ได้หมดแล้วครับ แล้วก็จุดอ่อนนะฮะจุดอ่อนอีกหนึ่งอย่างนะคือที่อยากจะบอกนะครับมันตรวจเช็ค อันนี้คือชุด oil cooler นะครับ นี่นะฮะ oil cooler หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือกรองน้ำมันเครื่อง นี่คือกรองน้ำมันเครื่องนะครับ oil cooler คือตัวนี้นะฮะ มีน้ำบนนะครับน้ำเข้าท่อ2ตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับ1จุดอีก1จุดอ่อนของรุ่นนี้เลยนะครับ หัดดู คอยสังเกตดูถังพักน้ำนะครับ ถังพักน้ำของหม้อน้ำนะฮะถังพักน้ำนะครับ ว่า มีคราบน้ำมันมาเกาะไหม ถ้าเราเริ่มเห็นมีคราบน้ำมันเกาะที่ฝาถังพักหม้อน้ำนะฮะฝาข้างบนน่ะ เราถอดออกมาแล้วเราลองหงายดู มันจะมีคราบน้ำมันติดนะครับเป็นแบบเขาเรียกเป็นนมเป็นเหมือนสีกาแฟเหมือนขี้โคลนเล็กน้อยๆนะฮะ อันนั้นอ่ะอาจจะ oil cooler เริ่มรั่วแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่อง เก่าแก่ นมนาน ตั้งแต่ รถเขาออกมาแล้วครับว่าคันไหนจะถึงก่อนถึงหลัง การมีปัญหานะครับ บางคันก็ เกียร์มีปัญหานะฮะบางคันก็ oil cooler รั่ว นะครับสำหรับ ฟอร์ด เฟียสต้า นะฮะ มันอยู่ที่คนใช้ด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าอยู่ในเมืองนี่ระบบเกียร์แบบนี้นะฮะ ระบบเกียร์แบบนี้ ไม่ค่อยทนทานกับบ้านเราสักเท่าไหร่เพราะว่า ตัวสมองกลในการเปลี่ยนก้ามปู มอเตอร์นี่จะเป็นมอเตอร์2ตัวนะครับแล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีแผง วงจรหรือว่าเรียกเอาง่ายๆก็เรียก อะไรนะสมองกลเอาแล้วกัน สมองเกียร์เนี่ยครับ จะมีมอเตอร์1ตัว2ตัวอยู่รวมอยู่ในนี้ครับปลายมันจะมาแหย่เข้าในนี้นะฮะเนี่ย แหย่ในนี้นะครับ2บนล่างนะฮะ จะทำหน้าที่ในการ สับก้ามปูเปลี่ยนเกียร์แต่ละเกียร์นะครับเลขคู่เลขคี่นะฮะเปลี่ยนสับกัน1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์2ตัวเหมือนกันนะครับบนแล้วก็ล่าง ในการ เปิดเหยียบดันก้ามปูของชุดคลัตช์นะครับนี่2ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องชุดคลัตช์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเกียร์แต่ละตำแหน่งของเกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลังนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น สวิตช์ บอกตำแหน่งเกียร์นะครับ PRND 2L แค่นั้นเองเนี่ย แค่นั้นข้างในไม่มีอะไรครับ ชุดข้างในนี่ก็จะเป็นเหมือนเฟืองเกียร์ปกตินะครับแต่มีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกไฟเบอร์อยู่ด้านในนะครับ จึง เน้นเรื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ให้ทนกับความร้อนเพราะว่าเกียร์พวกนี้จะความร้อนสูงนะฮะ ชุดที่เป็นพลาสติกข้างในนี่อาจจะละลายได้นะครับถ้าใช้น้ำมันเกียร์ผิดประเภท นะน้ำมันเกียร์ก็จะแพง <laughs> น้ำมันเกียร์ก็จะแพงหน่อยนะครับตัวนี้อยู่ด้านล่างนะฮะ ที่มันใช้ไม่ค่อยทนก็เพราะว่าบางทีไปจอด หรือว่าไปลุยน้ำท่วมนะครับ มันไม่ใช่เกียร์ออโต้ 100% นะครับถ้าเปรียบเป็นเหมือนรถ10ล้อมันจะคล้ายๆกับเกียร์ smooth นะฮะ หรือว่าถ้าล้ำๆหน่อยก็อาจจะไป คล้ายๆกับ ZF เลยก็ได้ นะถ้าเทียบก็อาจจะเป็นพวก ZF 16 เกียร์อะไรประมาณนี้ป่ะ16 speed หรือเปล่า นะผมดูว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ขนาดมันเล็กลง แล้วก็ไม่มีลมมาช่วยยิงแค่นั้นเองฮะแต่ที่เหลือเป็นไฟฟ้าทั้งหมด นะครับไส้ในก็จะเป็นก้ามปูเป็นเกียร์ธรรมดาทั่วไปนะฮะไม่มีชุดแผ่นคลัตช์นะครับข้างในนี้ แต่จะมีชุดไฟวินชุดคลัตช์ มีแผ่นคลัตช์มีหวีคลัตช์อยู่ข้างในนี่นะครับ2แผ่น อยู่ในชุด หวีเดียวกันนะฮะมี2แผ่นนะครับมันซ้อนกันอยู่นะข้างในนะครับเป็นชุดใหญ่มาเลยตกประมาณ10,000กว่าบาท10,000ปลายๆหรือ 20,000 ต้นๆนะครับราคา เนี่ยครับตัวเล็กนะฮะ แต่ถ้าจริงๆวิ่งมันมากเลยนะครับรุ่นเนี้ย เกียร์นี่เปลี่ยนแบบปึ๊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 บอย่างกับรถสนามเลยครับเหมือนเขาเอาแบบว่า เอาระบบเทคโนโลยีจากรถในสนามนะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เวลาเราใช้ไปเนี่ย คือมันดีนะครับแต่มันเวลามันมีปัญหามันก็งอแงเอาเรื่องเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเครื่องยนต์ทำงานไม่สมบูรณ์เนี่ยหัวฉีดทำงานไม่ได้นี่ ระบบเกียร์นี่จะมีปัญหาทันทีเลยนะครับเพราะว่าต้นกำลังเนี่ยไม่สามารถผลิตกำลังได้ 100% เพื่อจะมาส่งกำลังให้ ชุดเกียร์ได้นะฮะ การทำงานของเครื่องมีปัญหา ระบบเกียร์มันก็จะไม่ไปตามที่เราต้องการนะครับมันก็จะฟ้องระบบลื่นไถลบ้างรูปฟันเฟืองบ้างรูปเครื่องยนต์โชว์บ้างนะครับ เนี่ยนะครับ แต่บางคนบางท่าน ส่วนใหญ่นะก็เขาก็ดูแลรถดีนะครับใช้ได้เลยนะ 200,000 กว่าโลยังไม่เสียเลยนะครับบางคันก็ 80,000 โล 90,000 โลแล้วแต่สภาพแวดล้อมการใช้งานนะครับอันนี้ มันไม่สามารถฟันธงได้เลยนะครับว่า มันเป็นที่รถหรือเป็นที่คน <laughs> นะครับ ผมก็เจอมาหลายคันแล้วนะ ฟอร์ด เฟียสต้า เนี่ยตั้งแต่ปี 12 ขึ้นมาเนี่ยครับ ถ้าเป็น เฟียสต้า รุ่นแรกนะฮะมันจะไม่ใช่เกียร์ตัวนี้นะครับ มันจะเกียร์มันจะเหมือนกับ Mazda 2 คันนั้นนะมันจะเหมือนเกียร์ Mazda 2 คันนั้นเป็นเกียร์ออโต้แบบออโต้จ๋า 100% เลยแบบว่าใช้น้ำมันเกียร์ออโต้ปกติเนี่ยแหละครับเป็นเกียร์รุ่นเก่า แต่ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเกียร์ shift เหรอ เป็นชุด dual clutch นะครับ นี่ฮะทุกอย่างใช้ไฟฟ้าหมดนะครับแต่น้ำมันเกียร์ก็ใช้น้ำมันเกียร์ธรรมดาแต่เป็นเกรดพิเศษนะครับ ระบบมันเหมือนจะไม่ยุ่งยากนะฮะเวลาเราเซตระบบเนี่ยอย่างประกอบรถคันนี้เสร็จเขาประกอบมาเสร็จ เราต้องมาเซตระบบใหม่นะครับให้มัน run เกียร์ให้ระบบเกียร์เนี่ยมัน run การทำงานเปิดปิดก้ามปูเปลี่ยนเกียร์มันจะทำงานมันเองนะกล็อกแกลกกล็อกแกลกกล็อกแกลกอยู่สักพักนึงนะครึ่งชั่วโมง แล้วทีนี้เราก็ออกไปลองวิ่งนะครับมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ตาม การขับขี่นะฮะแต่ละคนขับขี่ช้ามันก็จะเปลี่ยนอีกอย่างนะครับขี่เร็วมันก็อีกอย่างนะครับเพราะกล่องเนี่ยมันจะจำด้วยนะครับว่าเรา ผู้ขับขี่เนี่ยใช้งานแบบไหน พออีกคนนึงไปยืมรถไปขับเนี่ยมันจะอีกแนวหนึ่งเลยนะฮะ กล่องนี่เฮ้ยฮะใครวะใครมาขับรถกูเนี่ย นั่นแหละครับมันจะคล้ายๆงานกล่องจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะฮะมันล้ำครับล้ำจนแบบว่าปวดหัวเหมือนกันนะครับบางอย่าง คลิปนี้ อาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะ อีกอย่างหนึ่งอีกนิดนึง หัวเทียนนี่ ใช้ได้น่าจะแสนโลเลยนะครับหรือ 80,000 โลนะฮะเพราะมันแพง อีกหนึ่งอย่างก็คือเวลารถเรา เดินเบาไม่นิ่งไม่เรียบ ตัวนี้ก็หัดถอด ล้างบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ถอดอย่างนี้นะฮะใช้สเปรย์ฉีดครับเขามีสเปรย์ฉีดคาร์บูเรเตอร์ จะละลายคราบพวกคาร์บอนเนี่ยพวกนี้ครับคราบเขม่าไอเสียนะฮะ ไอ้คราบเขม่าที่จากไอน้ำมันเครื่องหรือฝุ่นมาเกาะเนี่ยแหละครับ ฉีด เช็ดแต่อย่าเอานิ้วไปดันนะครับ เพราะมันเป็นมอเตอร์นะฮะถ้าเอาไปดันปุ๊บเนี่ย ตำแหน่ง มันจะเพี้ยนทันทีเลยนะครับ ถ้ามีผู้ช่วยนะฮะให้เปิดสวิตช์ on นะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งให้สุดนะฮะถ้ามันเปิดนะครับบางรุ่นมันเปิดนะเหยียบคันเร่งสุดมันก็เปิดแล้วเราก็เอาผ้าแหย่ถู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 นะครับแต่อย่าเอานิ้วไปแหย่นะฮะเพราะบางทีไอ้คนที่มันเหยียบคันเร่งอยู่มันปล่อยคันเร่งมันงับนิ้วเลยนะครับ นะฮะถ้าไม่มีอะไรเลยก็ฉีดสเปรย์แล้วก็เอาแปรงถูๆไถๆหน่อยก็ฉีดฉีดฉีดล้างนะครับเดี๋ยวมันจะระเหยแห้งเองนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ทำอะไรได้พอบำรุงรักษาอะไรได้ก็บำรุงรักษากันไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ เป็นกำลังใจก็เก่งเกิดมาซ่อมเลยนะครับหรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่ๆทั้งหลายวัยรุ่นทุกคนนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ